หลายๆคนที่แต่งงานแล้วมีบุตรเนี่ย ปัญหาเรื่องไอ้ความต้องการทางเพศของผู้หญิงถดถอยลงเนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่รักษายาก
ช่วงติวรักเต็มร้อย
แต่นี้ไปคำถามของคุณนัทกันนะคะ คุณนัทคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั้งแต่มีลูกค่ะ มีมีลูกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอืม แล้วเวลายุ่งกันเนี่ยมันไม่มีอารมณ์เลย แล้วมันแบบเบื่อเขา
โอ้ตั้งแต่มีลูกไม่มีอารมณ์เลยนะ
ค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณนัทคะ
ลูกตอนนี้อายุ สิบสองค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ว่านะคะเขาเขาว่าแบบเธอเนี่ย
อืม
เธอเนี่ยแบบ ตายด้านอะไรแบบเนี้ย
โถเหรอ
อืม
แล้วแล้วอย่างแฟนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบต้องการตรงนั้นเยอะแต่เราไม่เราเราไม่ต้องการนะคะ
ครับ
หลายๆคนที่แต่งงานแล้วมีบุตรเนี่ย ปัญหาเรื่องไอ้ความต้องการทางเพศของผู้หญิงถดถอยลงเนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่รักษายากนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มียาเลยนะที่ที่จะช่วยทางฝ่ายผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ยไม่มีเลย
อืม
นะโดยมากเราไปสนใจทางทางฝ่ายผู้ชายเราจะรักษาผู้ชายเพราะถือว่าผู้ชายเป็นเป็นผู้กระทำแต่นั้นถ้าผู้ชายทำได้มันก็มีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ
อืม อืม อืม
อืม
แต่ระยะหลังๆเนี่ยเราเริ่มแพทย์เนี่ยเริ่มให้มีความให้ความสำคัญในผู้หญิงนะครับเพราะว่า
อ่าอารมณ์ในความรู้สึกอ่าครับ
อ่าครับแต่ตอนนี้ยาที่ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยการให้ยา อ่าคล้ายๆยาเพศเพศชายเนี่ยอ่อนๆเนี่ยก็ก็ช่วยได้นะ
ครับ ครับ
ในในผู้หญิงอ่าบางบางคนจะช่วยได้
อืม
ทำให้เขามีอารมณ์ดีขึ้นนะครับแต่นี้ฝ่ายชายเนี่ยก็มีส่วน สำคัญนะฮะที่ที่จะต้องพยายามกระตุ้นให้เขามีอารมณ์เพศด้วยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติทางเดียวนะจะท่าเดียวเนี่ยเขาก็ไม่มีทำไมไม่มีอารมณ์เพศนะครับ
อืม
ครับ
ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายสามีด้วยแต่แต่ว่ายาเนี่ยพอพอพอจะมียาที่ที่จะช่วยทางฝ่ายภรรยาได้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่ในรายนี้รู้สึกว่าเขาเบื่อมากๆเลยนะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่า ส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นปัญหาของสามีเขาคือคือไม่ได้เอาใจใส่
อืม
นะไม่ไม่ได้ให้ความทนุถนอมหรือไม่ได้ให้โฟร์เพลย์อะไรมากเท่าที่ควร
ครับ ครับครับเออ
นะ ผมว่าฝ่ายฝ่ายภรรยาจะต้อง ต้องพยายามมากกว่านี้นะอย่าอย่าไปพยายามตัดขาดแล้วก็อ่า
อืม
อย่าอย่า
คล้ายๆไม่สนใจรำคาญนะ
อย่าผลักไสไล่ส่งเขาโอ้อย่าอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะเพราะเพราะอย่างนั้นมันจะทำให้สถานการณ์ไม่ไม่ดีขึ้นหรอกครับผมว่าต้องต้องพยายามเอาใจเขาบ้าง
ต้องขอขอบคุณคุณนัทนะครับขอให้นัทโชคดีนะฮะคุณหมอจะสังเกตไหมครับว่าสองสองรายนี้รายแรกนะฮะ
อืม ครับ
ยังไม่แต่งงานกัน
กับรายที่สองรายแรกยังไม่แต่งงานกัน
อืม
นะฮะ
แต่ว่าเตรียมแล้วว่าเอ้ยความต้องการทางเพศมันไม่สมดุลกัน
มันไม่สมดุลกัน
กับรายที่สองแต่งงานแล้ว
นะคะ
อ่า
นะครับสามีก็แม่ นะเออเขาเรียกอะไรสะกิดเช้าสะกิดเย็นภรรยาก็โอ้หลบ
อืม
หลบหลีกพยายามหลบเลี่ยงนะครับเหล่านี้มันเป็นความไม่สมดุล
ค่ะ
ในด้านถึงความต้องการทางเพศของแต่ละฝ่าย
ครับ
มีทางออกยังไงครับคุณหมอครับ
คือคือในในรายแรกเนี่ย
ครับ
ทางฝ่ายสามีเนี่ยก็รู้สึกมีความต้องการทางเพศสูงมากนะฮะสูงกว่า
ครับ
ค่ะ
สูงกว่าธรรมดานะครับซึ่งบางทีมันก็มีปัญหาทางจิตใจนะฮะบางอย่างที่ที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้นะ
อืม อือฮึ
มีเหมือนกันที่ที่บางครั้งเนี่ยมีความต้องการทางเพศเนี่ยผู้หญิงก็มีนะฮะตลอดเวลาเลยทั้งวันเลยนะฮะจนสามีทนไม่ได้นี่ก็มีนะครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
นี้ อาจจะมีปัญหาทางจิตใจบางครั้งก็มีเกี่ยวอาการซึมเศร้าบางอย่างก็ทำให้เป็นอย่างนี้ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ ในรายแรกเนี่ย ก็ ก็ก็ยังไม่เท่าไหร่ที่ที่ภรรยาเขาก็มีแฟนเขา
ครับแฟนเขา
ก็ยังมีอารมณ์นะครับคราวนี้คนที่สองเนี่ย
ยอมรับได้ใช่
ปัญหาเนี่ย นอกจากว่า สามีมีความต้องการตลอดเวลาแล้วเนี่ยนะ ความต้องการทางเพศของภรรยานี่ยังถดถอยลดน้อยลงอีก
อืม
งั้นผมว่าปัญหานี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวภรรยาที่จะจะต้องช่วยเขาอ่ะเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องทำงานหนักหรือว่า มีปัญหาทางด้านจิตใจอะไรบางอย่างซึ่งซึ่งถ้าคนเรารักกันจริงๆเนี่ยทำไมจะต้องรำคาญกัน
อืม
เบื่อกัน
อืม
ไม่ไม่ต้องการความสัมพันธ์ทางเพศ
อืม
นะคือคือผมมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยพยายามโทษสามีตลอดเวลาว่าเขาเนี่ยดีแล้วแต่สามีเนี่ยไม่ปกติแต่ผมผมก็มองว่าเขาเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันว่าความต้องการทางเพศของเขาเนี่ยถดถอยลง นะไม่เหมือนสมัยก่อนมันลดน้อยลงนะครับแล้วมันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาเป็นอย่างนี้
ครับครับ
ครับ
มันอาจจะต้องปรับทั้งสอง
เอาละครับ
ชาติต้องปรับทั้งสองฝ่ายนะฮะต้องปรับให้ทางฝ่ายภรรยาต้องต้องต้องขึ้นมา
ฝ่ายใช่ไหมคะอาจารย์ ว่า เออ
รองรับอารมณ์ของของเขาบ้างนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องดึงฝ่ายมาสามีลงมาตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
นะฮะ